แขกรับเชิญของผมวันนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากกันนะครับซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเนื่องจากว่าเป็นการค้นคว้าของคนไทยเลยนะครับได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆเลยนะครับขอต้อนรับคุณสลีนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่ทีนค่ะ ก็ผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้นะคะนั่นคือผลิต hmm ภัณ hmm> ฑ์เสริมอาหารกรีนเคอร์มินและเครื่องดื่มสมุนไัยเคอร์มาแม็กซ์ค่ะผลิตจากสารสกัดขมิ้นชันนะคะที่บอกนี่แหละค่ะนั่นคือค้นคว้าวิจัยโดยคนไทยค่ะแล้วเราก็ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน GMP สากลค่ะ SACCPISO 9001แล้วก็ยังมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยค่ะพูดถึงเรื่องของขมิ้นชันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนะคะคนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วค่ะเราก็นํามาใช้ปรุงอาหารนะคะแต่ว่าปัจจุบันค่ะนามาทําใน รูปแบบของสารสกัดคือสกัดเอาแต่เฉพาะสารที่สําคัญมาใช้เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าสําคัญมากเลยนะคะถือว่าเป็นความลับทางธุรกิจเลยก็ว่าได้ค่ะจากการค้นคว้าวิจัยนะคะของทีมนักวิจัยของเราค่ะทีมมูมั่นทุ่มเทนะคะคิดค้นเกี่ยวกับเรื่องของขมิ้นชันมาตลอด20กว่าปีเลยนะคะทําให้สามารถคิดค้นกรรมวิธีในการที่จะนําสารสกัดจากขมิ้นชันให้สามารถ ละลายน้ําได้ค่ะนี่คือความต่างนะคะแล้วก็นี่คือสิ่งที่ทําให้ผลิตภัณฑ์ของเราค่ะได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในตลอดระยะเวลา5ปีที่ผ่านมาค่ะพี่ถินซึ่งเป็น2ผลิตภัณฑ์นี้ที่มานําเสนอมีอะไรบ้างคะจีนเคอร์มินนะคะมาในรูปแบบของผงบรรจุแคปซูลนะคะทานง,ง่ายค่ะแล้วก็เคอร์มาแม็กเน็ตก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่มาในรูปแบบของน้ำ <c oughs> นะคะมีสารสกัดสําคัญก็คือขมิ้นชนันแล้วก็ยังมีผงของบล็อกอรี่พิกไทยดำนะคะแล้วเราก็ใช้ชูการ์โรสค่ะเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ําตาลมาในรูปแบบขของวด พาสะดวกดื่มง่ายได้ประโยชน์ที่สาคัญ <ฮะ S 1> อร่อยมากๆค่ะวันนี้มารายการถงไปถึงทันทีนี้ต้องมีโปรดีๆมานะฮะกรีนเคอร์มิน3กล่องค่ะราคาอยู่ที่2850บาทแถมฟรีไปเลยค่ะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรเคอร์มาแม็กซ์หกล่องราคา540บาทฟรีค่ะโปรที่2นะคะเป็นเครื่องดื่มนะคะเคอร์มาแม็กซ์หกล่องนะคะราคา2,700บาทแถมฟรีเป็นกรีนเคอร์มินนะคะหกล่องราคา950บาททั้ง2โปรโมชั่นจัดส่งฟรีนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31สิงหาคมนี้ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยค่ะที่ตัวแทนนักธุรกิจ CCI ของเราทั่วประเทศนะคะซึ่งมียอดจําหน่ายไปมากกว่า2.8ล้านขวดแล้วนะคะส่วนกรีนเคอร์มินค่ะของเราก็มียอดจําหน่ายไปมากกว่า30ล้านแคปซูลแล้วนั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณคุณีลินครับขอบคุณพีณ่ทินค่ะ